คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เพื่อไม่เกิดภาระทางการเงิน ควรเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ
มาครับวันนี้ครับมาอยู่กันในเกม Lucky Neko กันนะฮะวันนี้มีทุน 4,000 ถ้วนนะ 4,000 บาทถ้วนนะ 4,100 อะไรล่ะ <laughs> วันนี้มีทุน 4,000 บาทถ้วนนะ มาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่นะตอนนี้ตั้งเป้าไว้ที่ 20,000 20,000กำลังสวยนะ 4,000 ได้สัก 20,000 15,000 ก็โอเคนะแต่ว่าตั้งไว้สูงๆไว้ก่อนนะ ระดับ gunner ต้องได้ระดับนี้แหละฮะ <laughs> เราขอประชาสัมพันธ์สักครู่หนึ่งนะใครที่สนใจอยากเล่นเว็บเดียวกับผม ตอนนี้มีโปรโมชั่นฝาก300รับทันที400บาทไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นใครที่สนใจกดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม <coughs> มาดูเกมของเราต่อกันดีกว่า เนี่ยกินน้ำสักครู่หนึ่งนะฮะ สดชื่นฮะ <coughs> มาฮะ โอ้โหตอนนี้ขาดไป5 บาท <laughs> อุ้ยแล้วแมวเต็มๆอย่างนี้ขาดตัวเดียวโอ้โหขอเถอะต้องได้เถอะ ยังอีก ลุ้นแมวอย่างเดียวฮะตอนนี้ ลุ้นแมวอย่างเดียว ใบพัด3ช่องอย่างนี้มีลุ้นฮะ มีลุ้นแมวจริงๆด้วยฮะ มาฮะ 4,000 ดอกนี้ฮะเป็นไงล่ะวายมาไหลดีจริงเลยทุยไหลดีจังเลยรอบนี้ ไหลดีมากฮะ bet 30กำลังมาฮะ bet 30กำลังดีนะใครที่เล่น bet ไหนก็ลองมา bet 30ดูได้นะ ลอง bet 30ดูได้แต่ว่าต้องทุนต้องแบบสัก bet 30นี่ต้องเล่นเท่าไหร่ สัก1,000นะถ้ากำลังสวยนะ bet 30ไปฮะ bet 30มาดูว่ามันจะไหลเหมือนหมุนนอกหรือเปล่านะซื้อฟีเจอร์มันจะไหลเหมือนหมุนนอกหรือเปล่านะทุกคนนะ คูณ14นะอยากได้คูณ18ขึ้นนะน้องๆ <laughs> ขอคูณ18ขึ้นได้เปล่า ใบพัดมาแล้วใบพัดยอดฮิต ก็โอเคอยู่ แต่ว่าเหลือ5ไม้แล้วนะเหมือนจะขาดทุนยังไงก็ไม่รู้อะ โหยจ่ายดูจ่ายดิ มาสาหร่ายมาหน่อย ไหลหน่อย จ่ายไม่หนักเลย จ่ายแบบไม้ละ 4,000 ไม่มีหรอ <laughs> ลูกนี้หมุนนอกเมื่อกี้ดีกว่า ไม่เป็นไรนะผมชอบซื้อ free spin มันดูตื่นเต้นกว่านะหมุนนอกมันดูแบบเปลืองตังค์จังเลย ผมชอบซื้อ free spin นะชอบลงทุนเป็นก้อนนี่ไม่ถึงพันได้ไงวะ ดอกนี้สิไม่ถึงอีกโอ้โห นึกว่าจะถึงพันนะ แต่ก็โอเคกำไรมานิดหน่อยฮะ กำไรมานิดหน่อยครับผม คูณ30แล้วฮะโอ้โหถ้ามาเต็มๆกระดานตอนคูณ30น่าสนุกนะทุกคนนะ4,188 บาทโอเคกำลังดีฮะ ก็ถือว่าไม่ขาดทุนเนาะ <laughs> ถือว่าได้ทุนมานิดหน่อยแล้วก็กำไรมานิดนึง ไปต่อฮะ bet 40ฮะ bet 40ตามสูตรเดิมฮะหมุนจนกว่ามันจะแตก โอ้โหหมุนแรกก็แตกอย่างนี้รออะไรล่ะครับแล้วไหลดีด้วยแล้วโอ้โหไหลใหญ่ด้วยฮะ แล้ววายโอ้โหดูวายดิ วายไกลไปถึงด้วยฮะ โอ้โหวายอยู่ไกลแต่ใจไปถึงฮะ รออะไรล่ะซื้อเลยครับ 3,000 บาททั่วนะ ดอกนี้ต้องได้สัก 9,000 เนาะ <laughs> ดอกนี้ต้องได้สัก 9,000 ทำไมมันไม่มาตอนแบบ ซูชิดอกเมื่อกี้นะโอ้โหถ้ามันมาจังหวะคูณโอ้โหแล้วดอกนี้โอ้โหคูณ4นี่แค่คูณ4นะถ้ามันคูณ18ล่ะเป็นหมื่นนะ 40,000มีผมว่า คูณ18ลองคิดแบบคูณ18เป็นอะไรสักทีกับเลข18เนี่ย สงสัยชอบเด็ก18โอ้แมวมารัวๆอย่างนี้ คูณถึง18แล้วฮะ ตามเป้าที่เราวางไว้ฮะ <laughs> เงินไม่สำคัญ ตัวคูณเท่านั้นสำคัญสุด <laughs> เงินสิสำคัญตัวคูณมันจะสำคัญอะไรล่ะ โอ้แล้วดูดิ คูณไปคูณ28คูณ28แล้วอะ แล้วดูดิ ดอกแบบตัวเล็กๆมันก็ยังจ่ายหนักอะทุกคนนี่แหละผมเลยอยากได้คูณแบบสูงๆ แล้วแมวไอเนโกะเนี่ยเกมเนโกะนี่มันเป็นเกมที่แบบคูณเยอะสุดแล้วนะ ให้คูณได้เยอะสุดแล้วอะเวลาซื้อฟีเจอร์อะ โอ้โหกำไรมา1,000 เดียวเองอะทุกคน ไม่ดีเลยอะ1,000 เดียวก็ถือว่าเป็นกำไรนะทุกคนนะ เนี่ยเท่านี้ก็ถอนได้โอ้โหดูดิ แล้วไม่ได้ตัวคูณเลยถ้าได้ตัวคูณนะโอ้โหจาก900มี 9,000 นะเมื่อกี้ เอาละ ดอกนี้ ไหลดีอีก ขออีกดอกนึงขออีกดอกเน้นๆหน่อย โอ้โหครึ่งกระดาน แต่ว่าครึ่งกระดานแบบจ่ายน้อยๆจ่าย26 บาท27 บาทท้อเลย โหดอกนี้ 2,000 นะทุกคน สุดๆฮะ แล้วก็มันก็กินเราไป <laughs> ไอสัตว์เอ้ย อิสบ้าเอ้ย วายมา ไปฮะ ลองหมุนนอกดูบ้างครับ ลองหมุนนอกดูบ้างครับ เผื่อมันจะไหลดีแล้วก็แตกถึงหลักหมื่น20,000นะ นี่15,000ไอ้16,000แล้วนะ นี่16,000แล้วนะ เราตั้งเป้าไว้ที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้20,000อีก4,000นะ อีก4,000มันจะถึงหรือเปล่าฮะ20,000นะ โอ้โห วายมาก็ไม่แตกให้หรอ หมุนนอกไม่ค่อยดีเลยนะทุกคนนะ หมุนนอกเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ 15,000หมดหน้าตักเลยไหม รอแตกสักทีแล้วก็ค่อยหมดหน้าตักดีกว่า มับเขาให้มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ มารัวด้วยฮะเออวายอย่างนี้รออะไรล่ะ โอ้โห จ่ายมา 2,000 แล้วนะ แล้วเข้าฟีเจอร์เองเลยด้วยฮะ ไม่ต้องซื้อด้วยฮะ โอ้โห bet 200ไม่ต้องซื้อ เยดโด โคตรได้ฮะ bet 200ไม่ต้องซื้อ แต่ว่าต้องจ่ายให้หน่อยนะ ไม่ใช่แบบเข้าฟรีๆแล้วไม่จ่ายอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ GM ใจดีกับผมหน่อย GM ใจดีกับผมหน่อยนะ วันนี้ทุน 4,000 นะทุกคนนะ แต่จริงๆได้ 17,000 นี่ควรถอนแล้วนะทุกคนนะ ควรถอนมาได้แล้วนะ ใครที่เล่นตามผมก็แนะนำให้ถอนก่อนนะแล้วก็ค่อยมาหมุนกันใหม่ ดอกนี้ 3,000ดอกนี้ 4,200 ฮะ เหล็ก4หมุน โอ้โห นี่ก็กำไรแล้วอะ11,000ทุกคน เกินฮะ เกินเป้าที่วางไว้ฮะ โอ้โห ดอก ลุงงี้หมุน bet 200ตั้งแต่แรก ลุงงี้หมุน bet 200ตั้งแต่แรกแล้วฮะ โห ตั้งเป้าไว้ต่ำไปแล้วเปล่า แต่วันนี้มีธุระนะ ต้องรีบหมุนรีบถ่ายคลิปรีบอะไรนะ ต้องไปทำธุระหน่อยฮะ ธุระหมื่นล้าน ฝากด้วยนะ ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผม กดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นฝาก 300 รับทันที 400 บาท แล้วก็มีกลุ่มโบนัสไทม์ให้ด้วยฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ